ข้อ 8 นะครับ เป็นเรื่องสมการ exponential <coughs> กำหนดให้ x และ y เป็นจำนวนจริง แล้วก็ 2 กำลัง x ลบ 8 คูณ 2 กำลัง y เท่ากับ 0 2x บวก y เท่ากับ 6 ค่าของก้อนเนี้ยตรงกับข้อไหนนะครับ ก่อนอื่นเนาะ อันนี้มันไม่มีอะไรเนี่ย อันที่2เนี่ยมันเป็นสมการที่ดูง่ายๆ ไม่ซับซ้อน เพราะฉะนั้นเราเก็บอันนี้ไว้เลยครูก๊อบเอามาตั้งเป็น 2x บวก y เท่ากับ 6 เนี่ย ให้เป็นสมการที่ 1 ไว้เลยนะ ตั้งไว้เลย ต่อมาเรามาดูสมการ exponential ก็คือ 2 กำลัง x บวกลบนะครับ ลบก็คือเราสามารถที่จะย้ายก้อนนี้ไปไว้ฝั่งขวาได้เลยใช่ไหม เพราะฉะนั้นมันจะเป็นเท่ากับ 8 คูณกับ 2 กำลัง y นะครับ ทีนี้เราจะต้องถอดสมการนี้ยังไงดีครับ ดูนะ ช้าๆ เนื่องจากว่า 8 เนี่ยมันสามารถเขียนเป็น 2 กำลัง 3 ได้ถูกไหม แล้วคูณกับ 2 กำลัง y อาศัยคุณสมบัติของเลขยกกำลังว่า ถ้าฐานเหมือนกันคูณกันให้เอาเลขชี้กำลังมาบวกกันจำได้ไหมนะฮะ เอาเลขชี้กำลังมาบวกกัน มันก็เลยกลายเป็น 2 กำลัง y บวก 3 นะครับ เท่ากับ 2 กำลัง x ทีนี้เราก็ใช้คุณสมบัติการเท่ากันของ exponential function เพิ่มก็คือถ้าข้างล่างเป็น 2 เหมือนกันเท่ากันได้ก็แปลว่าข้างบนเนี่ยจะต้องเท่ากันด้วยถูกไหมเรียบร้อยเนาะเราก็จะได้ตัวนี้ x จะต้องเท่ากับ y บวก 3 ให้อันเนี้ยเป็นสมการที่ 2 นะครับ แล้วสังเกตว่าเรามี 2 สมการใช่ไหมเราก็เอาสมการมาแก้โดยแทนสมการที่ 2 ลงในสมการที่ 1 ใช่ไหมนะครับ ตรงไหนที่เคยเป็น x ในสมการ 1 สมการนี้นะ สมการนี้ เราก็เปลี่ยน x ให้เป็นอะไรเอ่ย เป็น y บวก 3 โอเคไหม แล้วก็บวกกับ y แล้วก็เท่ากับ 6 น้องๆก็แก้สมการง่ายมากเลยชิลเลย เปิดวงเล็บ 2 คูณ y นะครับ 2 คูณ 3 เป็น 6 แล้วก็บวก y แล้วก็เท่ากับ 6 โอ้ ง่ายมาก เราย้าย 6 ไปลบกับ 6 ก็จะเป็น 0 2y บวก y ก็เป็น 3y ถ้าย้าย 3 ไปหารใต้ 0 ก็ได้ 0 นั่นแหละเนาะ หรือจะมองว่า 3 คูณอะไรเราได้ 0 ก็แปลว่า y เป็น 0 นั่นเอง เราก็เอา y เนี่ยไปแทนในสมการที่ 2 ก็ได้นะ แทนค่า y ในสมการที่ 2 เนาะน้องๆก็จะได้แล้วครับว่าในสมการ 2 คือตัวนี้นะ ตัวนี้ เราก็จะได้ว่าอะไรครับ x เท่ากับ 0 บวก 3 เพราะฉะนั้น x เราคือ 3 โอเคไหมฮะ ในทางทฤษฎีหลักการเขาบอกว่าให้แก้สมการได้แล้วให้เราเอาคำตอบที่ได้ไปทำอะไร ไปตรวจคำตอบใช่ไหมนะแต่ว่าอันนี้ครูก๊อบตรวจแล้วตรวจในใจว่าถ้าแทน x เป็น 3 แทน y เป็น 0 สมการจะเป็นจริงทั้งคู่เลยนะครับ ก็ใช้ได้ ทีนี้สิ่งที่เขาถามนะครับนะ เขาถามอะไร ค่าของ 2 คูณ 3 กำลัง x บวกกับ 4 คูณ 3 กำลังลบ y มันจะมีค่าเท่าไหร่ เราก็ทำไงเราก็เอา x y ไปแทนนะครับ ตรงไหนที่มี x ก็แทนด้วย 3 อย่างนี้เนาะ แล้วก็ตรงไหนที่มี y ก็แทนด้วย 0 นะครับ ลบ 0 ก็คือ 0 นั่นแหละ เพราะฉะนั้น 3 ยกกำลัง 0 ได้อะไรเอ่ยครับน้องๆ 3 ยกกำลัง 0 ได้ 1 อะไรก็ตามยกกำลัง 0 ได้ 1 ยกเว้น 0 นะฮะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ตัวนี้เป็น 4 ส่วนเลขข้างหน้าคืออะไรเอ่ย 3 ยกกำลัง 3 มันก็จะเป็น 27 27 คูณ 2 เป็น 54 ดังนั้นเมื่อบวกกันลงมาก็จะเท่ากับ 58 นี่คือคำตอบนะครับข้อนี้โอเคไหม นะฮะก็จะเห็นว่าไม่ยากนะครับข้อนี้ไม่ยากก็ไปตอบก่อนเนาะ ช้อยที่ 4 นะครับ ง่ายมากเลยนะฮะก็เป็นอีกข้อหนึ่งที่ใครแก้สมการเก่งๆก็จะสามารถทำได้ เนาะเรื่องฟังก์ชัน exponential กับ logarithm นะครับครูก๊อบแนะนำให้ทำนะไม่ให้เทนะให้ทำเพราะว่ามันไม่ยากมากขอแค่ฝึกฝนพื้นฐานที่ควรจะมีแล้วอีกอย่างหนึ่งคือถ้าน้องๆจะขึ้นไปเรียนในระดับมหาวิทยาลัยเนี่ยอย่างน้อยๆพื้นฐานแก้สมการ ฟังก์ชัน exponential เนี่ยต้องมี ควรจะมีแล้วก็ต้องมีด้วยไม่งั้นไปเรียนแล้วแบบ เขาแก้สมการแล้วเราไม่เข้าใจ มันเขาเรียกอะไรอ่ะ เขาแก้สมการเราควรจะเข้าใจเนาะ ถ้าเราไม่เข้าใจแสดงว่าพื้นฐานเราไม่เพียงพอจริงๆนะ เพราะฉะนั้นการแก้สมการพวกนี้เป็นเรื่องพื้นฐานก็ดูเอาไว้แล้วก็ฝึกฝนนิดหน่อยก็ทำได้แล้วแหละนะครับโอเคนะใครมีปัญหาสงสัยติดตรงไหนในข้อนี้ก็คอมเมนต์ถามกันเข้ามาได้นะครับว่าตรงนั้นตรงนี้คิดยังไง คิดได้หลายวิธีหลายเส้นทางคำตอบเดียวกัน สำหรับข้อนี้ก็จบแล้ว สวัสดีครับ